ครับสวัสดีครับวันนี้สถานีถ่านทำการ เปิดเตาไม้นะครับ หลังจากที่เฮ็ดไว้ เมื่อเดือนก่อนนะครับเพิ่งได้ฤกษ์มาเปิดนะครับบ่มีเวลาเปิดพอดี ถิ่มไว้ประมาณเดือนนึงเนาะครับเนาะวันนี้สถานีถ่านก็เลยทำการเซ็นทำการ บอกกล่าวเจ้าที่นะครับ เพราะว่า เฮาได้บะไว้ว่าเฮ็ดแล้วสิเซ็นหัวหมูนะครับเนาะพอดี วันนี้เลยให้ทีมงานเพิ่นผู้เฮ็ดเตามาเซ็นหน่อยนะครับเนาะ ทีนี้เป็นบ้านเฮาสิประมาณนี้นะครับ ว่าเป็น
เอาแกล้มเด้อหมูก็มีหยังก็มีหมด
ความสบายใจนะครับในการเฮ็ดอาชีพ
ของบอกของหวาน บอกเลขลูกให้ลูกหลานถือเลขนะเด้อ
เตาของสถานีถ่าน เฮ็ดไว้เดือนหนึง ต้องมาลุ้นกันว่าเปิดไปแล้วจะเป็นจังไดเนาะครับว่าการที่เฮ็ด เตาใหม่หรือเผาใหม่ เปิดใหม่ข้างสถานีถ่านจะประมาณนี้นะครับเซ็นทุกปีนะครับ เพราะว่าเฮาตัด ไม้เทวดาเทพรักษ์เพิ่น สิ่งที่หรือปกปักรักษาอยู่เฮาก็บ่อยากลบหลู่นะครับ แต่ว่าการเป็นประเพณีของสถานีถ่านอยากเฮ็ดเพื่อความสบายใจนะครับวันนี้สถานีถ่านได้ทำการเซ็น เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อให้ เบิ่งนำกันนะครับ ครับเดี๋ยวรอชมต่อไปว่าย้ำเปิดที่เป็นยังไงนะครับวันนี้คลิปนี้สั้นๆนะครับสถานีถ่าน พามาเบิ่งกันเส้น หัวหมูของสถานีถ่านครับสำหรับวันนี้สถานีถ่านพาชมเพียงเท่านี้ครับ ครับเดี๋ยวมือเปิดสถานีถ่านจะพามาเบิ่งว่า เนื้อ ถ่านที่เป็นจังไดนะครับ ครับวันนี้ สวัสดีครับ
แล้วมี เบียร์ ไงไง เอาเรา